สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋จะมาแนะนำรถเก๋งสวยๆนะคะ มีหลายรุ่นหลายแบรนด์ให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ ซึ่งของทางเพชรยนต์เรารับประกันคุณภาพของตัวรถแน่นอนค่ะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีกลับสีนะคะ เล่มทะเบียนยังอยู่ครบสมบูรณ์มั่นใจได้ 100%ค่ะ ออกรถที่เพชรยนต์ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ออกรถง่ายอนุมัติไว รับรถทันใจ ได้ใช้รถทันปีใหม่แน่นอนค่ะ และสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งสวยๆสุดประหยัดนะคะ บอกได้เลยว่าที่เพชรยนต์มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์นะคะ เดี๋ยวเก๋จะพาทุกท่านมาชมรถกันนะคะ ว่ามีรถคันไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราจะไปชมรถกันต่อนะคะ จะเริ่มต้นกันที่ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เป็น Toyota Yaris 1.2G คันนี้ได้ปี 2019 ราคาเพียง 429,000 บาทเท่านั้นค่ะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ต ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามเก๋มาได้นะคะ ส่วนคันถัดมาก็จะเป็น Toyota Yaris 1.2G คันนี้ได้เป็นปี 2014 นะคะ ราคาเพียง 319,000 บาทค่ะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยค่ะ ยังเดิมๆ จากโรงงานทุกอย่างนะคะ แล้วคันถัดมานะคะก็จะเป็น Honda Jazz Honda Jazz คันนี้นะคะเป็น Honda Jazz 1.5S เป็นปี 2015 นะคะ ซึ่งความสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย ขวัญใจวัยรุ่นอย่างแท้จริงค่ะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจหรือมองหารถเก๋งสวยๆ แบบนี้เลย ก็โทรหาเก๋ได้เลยนะคะ 0834300683 ค่ะ ถัดมานะคะเราจะมาดูในด้านของคันนี้จะเป็น Mazda นะคะ Mazda คันนี้ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านนี้เลยค่ะ รถยังสวยๆอยู่นะคะ ยังสวยๆใสๆแบบนี้เลย ถัดไปนะคะเราจะไปดูส่วนของ Honda นะคะ คันนี้จะเป็น Honda City นะคะ 1.5S ได้เป็นปี 2017 นะคะ ราคาเพียง 389,000 บาท บอกได้เลยว่ารถคันนี้ยังสวยๆ คุ้มๆ แบบนี้อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวถัดไปเราไปดูด้านหลังกันนะคะ คันนี้เลยราคาพิเศษ พร้อมรับของพรีเมียมพิเศษด้วยสำหรับ Nissan March คันนี้นะคะ Nissan March 1.2e คันนี้เป็นปี 2019 นะคะ ราคาสุดพิเศษมาก ราคาตั้งอยู่ 325,000 บาท วันนี้เราไม่ขายนะคะ เราขายแค่ 39,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งสวยๆ สุดประหยัดแบบนี้ โทร
บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ซื้อรถที่เพชรยนต์รับ
แน่นอนค่ะ รถไม่มีชนหนักพลิก
ความจมน้ำไม่มีเปลี่ยน
ทะเบียนยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ
รถง่ายอนุมัติไว มาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ส่วนคันนี้จะเป็น Toyota Vios 1.5e คันนี้ได้เป็นปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ สีเทาสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ แนวสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ กับ Toyota Vios 1.5e ค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะ Toyota Vios เช่นกัน เป็น Toyota Vios รุ่น 1.5J คันนี้นะคะได้เป็นปี 2014 ค่ะ ราคาสุดพิเศษเหมือนกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถผ่อนกับไฟแนนซ์ได้ ผ่อนแค่เริ่มต้นประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปชมรถราคาพิเศษอีกคันหนึ่งนะคะ ที่คันนี้นะคะบอกได้เลยว่ามีส่วนลดอีก 10,000 บาท นั่นก็คือเจ้า Mitsubishi Mirage 1.2 GLX นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2019 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 345,000 บาทนะคะ วันนี้เราไม่ขายเราขายอยู่ที่ 339,000 บาทค่ะ บอกได้เลยว่าลดราคาพิเศษจริงๆสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ เรามีให้รถให้เลือกหลากหลายเลย ท่านใดที่สนใจจะมาชมรถก็สามารถมาชมที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะคะ หรืออยากชมรถคันไหนเป็นพิเศษสามารถทักทายบอกเก๋ได้เลยค่ะว่าพี่อยากดูคันนี้เป็นพิเศษโทรสามารถส่งรูปภาพหรือวิดีโอให้ลูกค้าได้นะคะ ส่วนคันถัดไปนะคะก็จะเป็น Toyota Vios คันนี้นะคะได้เป็นปี 2015 ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทค่ะ รถของเพชรยนต์รับประกันคุณภาพรถยังใหม่ แล้วก็เป็นรถที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะคะ เป็นรถเกรด A เกรดพรีเมียม รับประกันคุณภาพแน่นอนค่ะลูกค้า ส่วนรถคันนี้นะคะ มีเจ้าของแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ คันถัดไปจะเป็นรถนิสสันโนต 1.2e นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2019 ค่ะ ราคาพิเศษเช่นกันอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ คันนี้ รถคันนี้มีของพรีเมียมพิเศษรอบคันด้วย บอกได้เลยว่าซื้อรถที่เพชรยนต์คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ
รถของทางเพชรยนต์นะคะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ เรายังรับประกันในส่วนของตัวรถนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ และไม่เคยเปลี่ยนสี ไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก เล่มทะเบียนยังอยู่ครบสมบูรณ์มั่นใจได้ 100% ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามเก๋มาได้ที่ 0834300683 ค่ะ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ออกรถง่ายอนุมัติไว รับรถทันใจได้ใช้ทันปีใหม่แน่นอนค่ะ ท่านใดสนใจโทรสอบถามเก๋ด่วนเลยนะคะ รถของเรามีคุณภาพแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์แถมขับฟรีได้อีก 90 วันนะคะ ผ่อนสบายๆนานสูงสุด 84 งวด คิดถึงรถมือสอง คิดถึงเพชรยนต์เท่านั้นค่ะ คลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเกดจะมาอัปเดตรถให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปต่อไปติดตามเก๋ด้วยนะคะ และวันนี้สวัสดีค่ะ